โอ้น้ำเต็มเต็ม
โอ้ เออเออปิดเนี่ยที่ตู้เย็นนะ สบายดี พ่อแม่พี่น้อง
เอาตรงแม่กัน
เอ๊ะ
เอาตรงแม่
เอา เอาขาตั้งกล้องให้แม่เออโอ้ยเอามาลูกเอามา ขอบใจเด้อ สบายดีป่านนี้ลูก สบายดี ใครได้บ่ตุงน้ำนะ
ได้แล้ว
ใครได้บ่ลูก
เข้าใจไหม
อาหารวันนี้ป่นกบน้อย
แม่ ไม่ทำให้เข้าใจใหญ่
อืมป่นกบน้อยตำหมักถั่ว ปิ้งปลาคือเก่าตัวหนึ่งเหลือแต่วิญญาณ จุบหน่อไม้แต่เมื่อคืน
มีใจรับไม่เป็น
เออแม่สิขายให้เอามาลูก นี่นี่ติ๊บขาวนี่เออโอเค มากินน้ำบัดนี้บังคับนะ
ที่
หน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้ต้ม
ปิ้งไป
เออมีปิ้งปลาด้วยบังคับสิกินข้าวกับปิ้งปลาบ่ โอเค
ตัวเร็วเร็ว
ฮะ
ตัวเร็วเร็ว
ยังก็
กินข้าวเร็วเร็ว
เออกินข้าวสิได้โตเร็วๆเอาไว้
โอ้ย
เอาไว้มาไว้
ว้าวเราโดนปากเลย
กินข้าวนี่มาไว้
โอ้ย
นี่มากินข้าวผัดนี่ไว้สิกินข้าวผัดหรือสิกินกับปลา
กิน อะไร
มาแล้วแหละหมูสิยาเลยฮะมาเว้ามาว่า
กินอะไรกินอะไร โอ้กินเผ็ดตัวนี้ กินตัวเผ็ด
มามา
กินข้าวมันปากกัน ข้าวหมดเลย
มากินจังไปนอนบ่อนไม่ดำมาไว้มาเอาข่าวก่อนจังไปนอนเอาไว้ ลุกมาลูก กินข้าว เยอะๆสิได้พาไปคุดจิหล่ออีกได้นี่ ไปบ่ ไปบ่คุดจิหล่อหาหน่อไม้นะ มาเด้อพี่น้อง เอาอะไรยายห่า
เอามาเร็ว อ่ะ
ลีลา
เอามาเร็ว
กินกับหยัง
กินกินหมดเลย
ฮะ
หมดเลย
กินกับปลาบ่
จะเอากินนี่
กินกับป่นนี่ มานะแม่สิจับให้นี่
มาเจ็ด อันนี้เขาโดนโดนแบบ
นี่ว่าบกบวนอะไรกันเอ้ยกินข้าวกับป่น
ยำเฮาเฮา ยำเฮาเฮาตุ้มเป้ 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 ยำเฮาเฮาตุ้มเป้
ตุ่มนี่ก็ตุ่มโละตุ่มโละ
ยำ จิ๊บ
เหมือนรถตรวจมาแล้วพวก
จิ๊บ
มาปักสองเขาอย่าง
บ่บอกให้มันเอานะ ของบ่บอกว่าเอาเมื่อเอามันผิดนะ
เอ้ย
ฉีดมันสิได้นักในใส่ เขาหันมาน้ำกันนะ
ปูเปรี้ยว
มามากินข้าวจุ
เออเกินเขาเลย
วันจวนกินข้าวจวน
ตีปากได้แล้ว
เอาลงทุ่งบ่ม่วน
ไปผูกแล้วเดินในห้อง
จวน
พัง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 ตัวที่ว่าที่พังแท็กสิ
มานี่เออตัวเขาไหม
แท็กสิไปปักช่องได้ บ่ไปปักช่องแท็กบ่
ไปเดินบุญเด็กวัน
หืม ไปไปไปชูอีลอย
เดินบุญเด็กวัน
หยาติ้งกระส่วนอยู่ฮะ
มากินข้าวเฮ้ย
จวนบุญเด็กวัน
ข้าวชูมา
ตรวจมึงเลยตรวจ
ปิดปากปิดปากเนาะ
อืม
ฮะ
ซื้อเอาแล้วลืม
มาทันไปซื้อหัวมูลครับ
สิไปซื้อกัน มันจะไปเอาเขา
ขับออกไปกัน
ไปเอาเงิน มาใหายผมมา
อืม
มันจะไปเข้าซอยเรือผมมา
ซื้อขาวบ่
เขาสอบหนึ่งกับเงิน
เนาะกินมะเขือ
อืม
มันเขาตลาดอยู่บ่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
ซื้อน้ำยานางไว้
กับเขาเลย
ไอ้บ้านมานะแม่ กินข้าว
อย่าอย่าฉีดมึงได้หรือว่าจะไปฉีดฮอร์โมน อย่าฉีดกล่องเดียวตอนมันจะไปพอ
ซื้อมา ฮัม เฮ้ย ไปน้ำแท็กไปเถอะฮัม
ไปไหน
ไปปักซอง
ไม่เอาว่าไปหรอก
โอ้ยสาธุ
น้องไปดอก น้องบ่อยากไปช่อง
เอามาสิลงไปส่งเหรอ ไปส่งให้ร้อยวะ
หญ้าติ้งกับส่วนไก่ ไปส่องเนาะ ไปซื้อเพิดให้อ้ายแล้วก็มา บ่ได้เข้าตลาดตะดีดอกก็บ่พาเข้าตลาดตะดีดอก
อ๋อไป
เอออย่ามาหาส่วนว่ะ
เอามอนหรอกจะใจใจก็จะได้เครื่องเล็ก
ฮะ
อันไปตลาดน้ำกันนะก็อาร์ตสี่ อ้ายอยากไปขี่น้ำมันเอ้ยนอนกับหอยไปขี่รถเฮานี่ติ้งขี่รถเฮานี่ อัดสี่
สิไปส่งหาท่อนไปแท็กหาแท็กไปบ่
ไปไหน
ไปปักซอง
ถ้าเราไปเลย
อืม คือมันดีใช่ป่ะ
ไอ้วันผัดบอกกินข้าว
มากินข้าวเฮ้ย อ๋อ
โอ้
อ๋อ
มันบ่เคยกินกระเทาะ กินกาแฟลงไป
เป็นลมค่าให้หน้าเพราะบ้านบ้านกูบ่ได้ประกาศให้ได้เด้อ
กูกับโจเมืองห้อยปังประกาศให้แล้วเนาะ กูได้สองเด็กเนาะ
น่าจะมาข้าวอ่ะ บ่ได้หีบลงกับบ่ได้เอาตัวแพงได้
อืม
บ่ได้เต็มได้บ้านกูหาก็มาเขา
จะสิประจุบในบ่หีบลงบ่เลยเต็ม
ได้ครึ่งเดียว
หาเข้ากับรถ
เฮานี่เอาสุดใหญ่แล้วได้เฮา
โอ้นี่แม่พระจะเอาหายตัวสิเห็นบ่ตัวตายเลย
เออ
ที่บ้านมันจะเอาจุดใหญ่ หากระแพงเนี่ยเนาะทิพที่แล้วเนาะเรือกันเลย
เอาไปจูดไพ่ถิ่มชื่อเนาะเสียวยังไงก็เราก็ดีอ่ะเพราะจะดมค้นก็พ่อแหละ
ตัวปฏิเห็นบ่เนาะ ตัวตาไปตัวสิเห็นทางนั้นเขาได้
เอาสุดใหญ่บ่ได้เฮา
ใครเขาก็ไหนแล้ว
อืมโอ้ย
เอาไปยังสุดใหญ่นะ
ใครเอาส่วนใหญ่น่ะ
เขาเขาแล้ว
แห้งบ่ได้จักดิ
โอ้ยแหงบ่ได้จักดิ ไปน้ำแทกไปปักซองบ่นะอย่ามาวนมาว่ายแถวนี้นะ ไปไหม
เอาแน่บอลน้อยมันใหญ่นะเว้ย
ไปปักซองน้ำแทกบ่หาม
หาเด็กละ
หามแทกไปปักซองเหรอ
เอานะน้ำเพลงใคร เอามาจังไปเอามาเลย
เออมันใหญ่กินก่อน
เอาให้ข่อยไหม่บอก
เอามาไหมค่ะ
เอาให้แม่ดำไหม มาห้ามกินแล้วมาให้แม่ดำลูก
มาตัวน่ะตัวหิวเด้อ หามเอ้ย
มาตัวทางหลังเนี่ย
มาตัวนะหามเอ้ย ฟังฟังฟังคือตัวเถอะ โอ้ โห
หามือหนักหนัก ถามมันดูมันจะกินออกมาไหน
หามไปกุจิหล่อได้อยู่
ไม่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 
โอ้ย
ฉันหนุน
คุณแม่ขนุนได้บ่หาม
ไม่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 
มีหน้าที่ลงมาแล้วมื้ออื่นมื้อมีหน้าที่เอาหมักลำไยมาให้
ไม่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 
มากินหมักลำไยนะมีหน้ากูบอกว่าบักไก่เอาขนมมาให้มีหน้าเลย
ไม่ไม่ไม่
นะ
เอาแม่ก็ลูกเนาะ
กินจนเจ็บปากค่ะ
เอามาจังแค่
นี่ลงมาหาบักไก่แน่ค่ะ มันมีเงินจักกี่บ่ค่ะ พวกเพิ่นจะไปเฮ็ดงาน เนี่ยอะไรจะไปเฮ็ดงานแล้วแล้วเมื่อวานเขาไปฮุบ
ทำงานนะ
อืมแล้วน้องเขาลังออกไปฮุบสองมื้อ มันจะพาไปเฮ็ดงานเลย
กวนกวน
นั่นน่ะเบิดงานมันเนี่ยเที่ยวเข้ามาเขาพรรษา
ลุง อุ้ย กุย
มันแม่นเขาเจ้าแผนกแค่แผนกมันบ่แม่
กวนลุงยายกวน
ยังว่าละชงขึ้นอยู่เห็นไทย
กวนลุงยายกวน
เอ้า
มันก็เอานะ
อืมกวน
มึงอยาคันกูสุด
มันหน่อนางขาวตัวนี้หวานหวาน
กวนลุงยายกวนกวนลุงยาย
คันกูหึนน่ะอย่าโล
กวนลุงยาย
อืมอย่าอย่าแท้
งานหวานจะกระต้มจากน้ำตาล เห็นว่าจะตูนมาเห็ดนั่นน่ะ
หึ ตัวนี้มันหน่อนางขาว
มันกลางลายส่วนปลา มันก็กลางแหง